ที่เดินทางมาจากปปช.เดินทางมาถึงพื้นที่หน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ขอให้พี่น้อง ได้รับประทานอาหารกันก่อนนะครับ ใครหิวน้ำทานน้ำใครหิวข้าวทานข้าวกันซะก่อน เดี๋ยววันนี้ ในช่วง5 โมงเย็น ช่วง6 โมงเย็นนะครับช่วง6 โมงเย็น เราจะมีแถลงการ ว่าเราจะยกระดับอย่างไรบ้างจึงกราบเรียนให้พี่น้องเราได้รับทราบนะครับ ส่วนวันนี้ที่ไปปปช.มานั้น ก็กราบเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับ ในส่วนหนึ่งถามว่าวันนี้ เราได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบ และเราได้ ประโยชน์อะไรหรือไม่ก็ได้ประโยชน์พอสมควร แต่เราก็ยังไม่พอใจ ในหน้าที่ของการทำหน้าที่ของปปช.แต่ไม่มีปัญหาครับ แน่นอนที่สุดแล้วครับองค์กรอิสระก็ย่อม ช่วยเหลือองค์กรอิสระ วันนี้ เรามีหน้าที่นะครับมาจัดการขโมย และวันนี้ เราก็ได้เดินทางไปเอาหลักฐานกับปปช.และวันนี้ปปช.พูดชัดเจนครับ ให้ไปแจ้งความ ทางอาญากับนายบุญส่งผิดทางอาญาแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะว่าปปช.ได้แนะผมมาแบบนี้ ทางตุลาการ ทางนายบุญส่งคณะตุลาการก็ฟังเอาไว้ครับ วันนี้ทางปปช.ได้แนะ พี่น้องประชาชน มาแล้วว่าบุญส่งผิดทางอาญาจริงครับ ให้ไปแจ้งความทางอาญาครับ ฉะนั้น ผมก็บอกแล้วว่า อย่าลืมว่าในปปช.ก็มีคนที่รักความถูกต้อง และก็มีคน ที่เห็นใจพี่น้องประชาชน ไม่ได้อยู่ภายใต้ อำนาจของโจรเขาก็แนะนำประชาชนมาว่า บุญส่ง ผิดกฎหมายทางอาญาแน่นอนครับนะ ผิดทางอาญาแน่นอนครับ เราบันทึกไว้หมดแล้วครับวันนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้ไปแจ้งความเอาผิดทางอาญา และทางด้านจริยธรรมคุณธรรมเราก็จะยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ภายในสัปดาห์นี้ บุญส่ง ต้องมี ทางออกและกลับบ้านไปอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่คือการทำหน้าที่ ของพี่น้องประชาชนคณะกวป.นะครับผมจึงกราบเรียนครับ และผมก็บอกได้เลยครับไปปปช.คราวหน้า ผมได้ตกลงและปปช.ก็ได้ตกลงกับผมแล้ว คนที่เขาเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนไปคราวหน้า ท่านไม่ต้องมายืนอหน้าประตู เราจะเอารถเข้าไปด้านใน แล้วก็ไปพักเข้าไปพักที่เป็นศาลา เอาไว้คอยต้อนรับแขกเหรื่อไปมา ต่อจากนี้ไปทุกครั้งเราจะไปยึดศาลา ฉะนั้นจึงกราบเรียนพี่น้องว่าเราเป็นผู้จ่ายภาษีให้เขาเราเป็นเจ้านายเขาไม่ใช่เขาเป็นเจ้านายเรา วันนี้เราก็ไปบอกให้ปปช.ได้ดำเนินการมาตรา123ตุลาการถ้าทราบแล้ว ผมบอกได้เลยครับปปช.ก็จะ ชี้มูลตามมาตรา123ด้านคดีอาญาก็ไปแจ้งความ ด้านจริยธรรมก็ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ทุกด้านครับบุญส่งมีทางเดียวที่จะออกได้คือออกแล้วกลับบ้านไปครับพี่น้อง ฉะนั้นสิ่งที่เราทำครับได้ครับเราต้องเอาคนที่กระทำความผิด มาลงโทษ ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามแต่ ฉะนั้นจึงกราบเรียนพี่น้องว่าสิ่งที่พวกท่านทำ สิ่งที่เราได้ทำสิ่งที่เราได้เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ วันนี้คนไทยทั้งประเทศเข้ามาให้กำลังใจเราแต่ละวันไม่ต่ำกว่าวันละล้านกว่าคนที่เรามาอยู่ตรงนี้และเราได้ทำหน้าที่แทนเขาฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้ครับ เราเอาคุณภาพมาต่อสู้กับคณะ ที่รับใช้โจร คณะที่เป็นขโมย ผมจึงกราบเรียนพี่น้องว่า ให้กำลังใจทุกๆคน และปรบมือดังๆให้กับทุกๆคนด้วยครับนะครับหลังจากนี้ไปนะไปนั่งทานข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันด้านหน้าเวทีเดี๋ยวผมประชุมเสร็จปั๊บวันนี้เราจะยกระดับกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเรียนให้พี่น้องเราได้รับทราบครับนะเอาทางเจ้าหน้าที่เปิดเพลงให้มีความสุขหน่อยเราจะได้นั่งทานข้าวให้อร่อยกันครับ